สบายดี สบายดีเด้อมาทุกคนมาพอๆกับช่องมิ้นอินดี้เห็ดปวกพี่น้อง ปิ้งเห็ดปวกนี่แกงเห็ดปวกพวกจะพากันเห็ดหยัง
นี่เห็ดปวกเด้อพี่น้อง
บ่หอมเนาะเห็ดปวกอันนี้ฮะ
อืม
สร้างเป็นเห็ดปวกนางจอกอันก็หอมได้
หอมอยู่หอมอยู่
แม่ผม เควินไปเห็ดหยังไงนะเอ้ยเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกนี่ เควินเอามาตั้งสักขีดิน ไปไปไปจะพาไปเบิ่งเห็ด
อันนี้ที่ไม่ล่างมันสิเปื้อนมันสิเป็น
ถ่าน เห็ดอันนี้เห็ดถ่านของเจ้าน้องไปหา เห็ดถ่านอันนี้จะน้อยขอสิมาล่าง ผู้ใดเคยกินเห็ดอีหยังบ้านจะเอิ้นเห็ดหยังดำๆอันนี้เห็ดถ่านได้เห็ดจีแมงวันพวก
เอ็ดฉีกแมงวัน
เดี๋ยวเราสิมาล่างของเจ้า ใส่เกลือละเกนี่
เออ
คือบ่เห็นหมื่นเห็นเอ่ยพี่สัง
เอาจากแล้วกูใส่เต็มกำมือ
ยังอ้าวเอามีดมาได้ดูขึ้นว่าน่ะสอมตีนเลยสะดอก
อืมตัวสอมตัวบอ
เห็ดถ่านพี่น้องเห็ดถ่านนี่นะ เห็ดถ่านเห็ดเผิ่งป้าตัว ลองก้อยมึงลูกเกดยังบ่เคยก้อยกินจากเถื่อนี่เห็ดเห็ดไข่บ่นี่ฮะ เห็ดไข่บ่ตัวนี้ฮะ
เออเฮ็ดนะเอาเอาไปแกงใส่กันกับเห็ดปวก
เออ
เห็ดถ่านบ่เฮาล่างมิ้นเอาเห็ดนี่ก่อนจะแกงใส่กับเห็ดปวก เห็ด
มันสีเขียวสิกัน
นั่นเห็ดไข่เห็ดขี้บ่ได้แม่น
เห็ดข่าบ่
เห็ด เห็ดอีหยังเขาอีนางว่านะ แกงใส่กันสิเป็นอีหยังก็สิแกง
กูไปหาไอ้นางจอกนะฮอดแต่ป่านะฮะ ป่าล่างฮะ
โอ้ยเอาไปยับไปอีก
วิดหัวบ่ออกหัวบ่
บ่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 มีหัวมีเหี้ยเลย
อ่า อ้าว
เลาะไปเลาะมาหั่นแหละ อ้าวโต้กูเลยว่าคักอีหลีแต่ของยางมันไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่เลาะไปเลาะมามันไป ไม่เอาป่า ไปไปไปลงไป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 เขี่ยมันยังบ่ให้เขี่ยเขาสิฮู้ว่ามันมีเห็ด
นี่ก็เตะ
อืมเขี่ยก็เขี่ยน้อยๆ
โอ้ย
เขี่ยก็เขี่ยน้อยๆเขี่ยบ่บ่ให้เขี่ยแป้นมันเว้าหั้นนะ มันเขี่ยนั่นล่ะเขาฮู้แล้วเขาก็สิมาเอา เอาผู้อันนี้ฮะ ไปบ่เช้าบ่เที่ยวแต่คือเขาหรอก เขาไปแต่เช้า ล้างเห็ดตัวนี้ก่อนแกงให้กันกับเห็ดปวก เห็ดถ่านน่ะสินึ่ง นึ่งนึ่งจ้ำแจ่ว เห็ดถ่านน่ะ
เอาแนมเบิ่งให้อยู่บ่กองเห็นอยู่บ่ล่ะ
เออเห็น
เห็นบ่ ส่งแตกดูบ่พี่น้องแตกกระยาได้หน่อยเดียวบ่เห็นแล้ว มันเขาวันนี้เขาสักหน่อยสิไปการ
โอ้
ได้ประมาณโลครึ่งมีแต่ดอกจุ่มๆ
การหามันยังคนจนเอาเบิดเลย เออเขาอีนางจะไปอีกมันสิมีบ่ ไป ล่มผู้ล่มทับน้ำพวกมือมือ โอ้ว่าน้ำไปแต่มันบ่ปักน้ำบ่ล่มใส่หน้า มือคับก่อนแต่สั่นโอ้ยหนาเลย ป่นกันมันก็แซ่บ แต่เห็ดปวกมันบ่แซ่บ
น้ำทิพย์เลาะเซเว่นหมดเกือบสองแสน
อือฮึ
น้ำทิพย์ส่งข้อความไปหาพ่อมึง
มันส่งไปเลย
เดี๋ยวจะโอนมาให้
โอนให้เท่าไหร่
ล้านหนึ่งสองล้านได้เดือนแม่นบ่โอ้บ่แล้วเนาะหากก็โอนแล้วก็ลงมา
มึงจ่ายราคาเฮีย
เจ้าก็จ่ายแล้วอีอันนี้
จ่ายนะคะ
จ่ายแล้วพอลุงกันแล้ว
อ้าวมันว่าคือเดี๋ยวมึงบัตรสิโอนให้กู
อ๋อจ่ายไปแล้วมายุบเอาแม่มายุบไปใส่กันแม่กูสิล่างเฮ็ดอันนี้สิล่างเฮ็ดทานเฮ็ดทานนะพี่น้องเด้อนี่ฮะดอกมันสีดำๆถ้าอีดอกขาวเนาะเกดเนาะแม่นบ่ตะกี้ทำอินมันขาวบ่เฮ็ดอันนี้ฮะมาแล้วเขาเด็ดมามันซูนมือซูนหยังฮะนะซูนกระต้นกระโตมานี่ดับนี่เขาเลยเอิ้นเฮ็ดทานเขาบ่ฮู้ว่าบ้านเจ้าเอิ้นเฮ็ดหยังแต่บ้านเขาเอิ้นเฮ็ดทานอันนี้ฮะเฮ็ดปวกน้องเขาล่างแล้วแล้วก็หาก็เลิกการมาสุเจ้าเอ้ยก็เลยได้มาล่างเฮ็ดทานเฮ็ดปวกเขาล่างเรียบร้อยแล้วล่างบ่ทันก็เลยล่างเฮ็ดทานให้เจ้าเบิ่งซะเฮ็ดทานที่สีหนึ่งเฮ็ดปวกสีแกงเฮ็ดข่าขุดออกแล้วเฮ็ดข่า
อืม เออเห็ดข่า
อืมเฮ็ดข่าบ่แม่นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดถ่านอ่อนๆจุเจ้าอ่อนๆได้นี่ฮะ
มันกินข้าวสิโทรหาพ่อบ่เคยยินก็มันสิออกมากินบ่
อืมแบบมันน่าจะขึ้นเนาะแกเนาะตีสั่นๆหนึ่งเนาะ
เออมันก็
เออตายตายมันยังเกตจะมาเป็นแนวนั้นมานี่
แล้วเฮ้ย มันกระบุนบ่ละบ้า
อ่าโตอ่าโตหลอกสำนีก็เป็นผิดเป็นภัยแท้ๆอีนางแม่งแตกเถื่อไม่เอาดูเว้าเว้าหน่อยหนึ่งก็บ่ได้เฮงกระเตกเลยนี่เอาแล้วอย่าไปจับมันนะลูกเด้อ
ไปกลัวกูกูเป็นไปการแล้วกูได้กันแง่นเลยดิแง่นบ่ได้ไปหาอย่าบ้ายนะเฮ็ดที่นี่นะไปสิแกล้งเดี๋ยวนี้นะไปจะปั่นเอาน้ำยานางในกองชีวิตออกมากินข้าวเลยเออไปแต่เช้ามื้อนี้ไปหาโมงแล้วก็เจ็ดโมงครึ่งจะออกมาไปส่งลูกมันเอาอีนางมันสิ
อืม
ไปหาโมงเช้า
อืมปีนี้เฮ็ดเนาะเจ้าเนาะเฮ็ดอยู่ไสก็หลายหลายเฮ็ดปวกเนาะตาสะออนไผก็ได้กินเมิดเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกอืมออกพี่ลึกพี่ล่ามาลีปีนี้โผดมนุษย์โผดมนุษย์มานากินเฮ็ดกินหอน ยังไม่ได้อาบน้ำพอนะมาแต่การอะไรกันเลยลงมาเงินน้องลืมลูกน้องแซดบอกว่าให้บอกแม่เฒ่าไปเอาเน่ว่ะคอยเลยจะคอยแล่นไปเห็นยังไงเรียกแล้วแล้วก็ลืมลืมบอกแม่เลยจะเลิกการจะเล่นไปเอาลูกจนหาโมงยัง มื่ออื่นสิแบบนั้นเลยเลิกการจะเล่นไปเอาลูกก็ได้เพราะว่าในครูเขาก็เลิกกับหกโมงห้าโมงครึ่งหกโมงยังเพื่อเพื่อแม่เขาไปเอาเนาะเพื่อเขาเลิกการหาโมงกูได้กัน
น้ำจะนั่งใส่กระเบื้องผมมีคนที่ได้บริมา แกงน้ำละล่างเลย
บอกมัน
จะนั่งก็ทำมาเกี่ยว
เอาคะแนนมันเสะมันก็แกล้งขึ้นมาอีกแล้วเลยแต่กูมาอีแม่เราแกงน้ำใสใส่กระเบื้องเราก็
เอาอีกได้สิได้อยู่กระเบื้องบริมา
มากกว่าแป๊บเดียว
เออ
เพื่อยองจะนางแล้วมันก็ไหนแล้ว
เดี๋ยวว่าคุณนี่เอา
สินมัวสินกล้วยเป็นผิดเนาะพอดีเฮ็ดออกจะได้กากินเฮ็ดกินหอนวันนี้ ซื้อหมูก็หลายเติบไปถึงเจ้าโลสองสามแสนเกือบโลห้าร้อยบาทโลสามร้อยสี่ร้อยบาทไปหากับพ่อได้กิน ไปหากับพ่อได้กิน ผมไปหากับคือว่าอะไรมีเงินก็จะกินซื้อหมูซื้อหมูเอา ปัจจุบันนี้เนาะไปเห็นงานได้มือแสนกี่แสนปลาย มันยังไปโทรศัพท์เนาะคืออย่างนี้
แกนั่งใส่เลยแกนั่งใส่กระเบื้องใส่กระเบื้อง
เอาอีกแล้ว
แล้วบอกไปที่ข่าวพี่บ้า
เออขอแกง
ไปปั่นจะได้ปั่นจะได้
ใส่เกลืออีกพี่น้องล้างจากสามสี่น้ำนี่ก็พอเลย เฮ็ดอันนี้มันบ่ยุบปานใดเฮ็ดอันนี้ ใส่ประมาณห้าหรือสิบนาทีจะไหนเขาสิมาล้างอีกน้ำหนึ่งล้างมันหาน้ำหาน้ำก็โอเคละ เขาแนมเบิ่งมันคือเปื้อนๆนะพี่น้องเด้อแต่ที่มันก็เปื้อนนั่นแหละแต่เขาก็แนมเบิ่งด้วยตาเปล่าก็คือเปื้อนนั่นแหละก็เปื้อนนั่นแหละแต่จะน้องไปสิล้างร้อนหมด ใส่ไม่ได้ละพี่น้องพอ ล้างสามน้ำพอ สะอาดบ่สะอาดบ่จัก แนมโดยตาเปล่าบ่เห็น อืม มันบ่ซามือซาตีนแล้วก็พอละ ตัวนี้เฮาสินึ่ง ตัวแกงนี่เฮาแกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เอา เรียบร้อย หลอนบ่หลอนบ่จัก เอา สองสามน้ำนี่แล้ว อืม
ผักปลาไหลกับอีตู้
สี่น้ำ ล้างยามใดก็หมุนยามนั้นเนาะเกดเห็ดผีบ้านี่ เลยมันเห็นให้รู้สึกกับเปื้อน เรียบร้อยพี่น้องสามน้ำสี่น้ำเดี๋ยวเราสิแส่น้ำเมี่ยน แล้วน้ำสุดท้ายเราสิแส่เมี่ยน ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้ด้วยเด้อขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามช่องมิ้นอินดี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายเออ เรียบร้อยนี่นะเรียบร้อย